ถ้าเราไม่มีสติชอบเราก็ไม่ทราบ ว่าหายใจชีวิตลมหายใจของเรา มีความสุขหรือไม่มีความสุข ชีวิตของเราอยู่ได้ด้วยอะไรเราก็ไม่รู้ อาศัยอะไรเราก็ไม่รู้ ความไม่รู้นี่แหละทำให้เราสับสน ถึงแม้ว่า ตาเห็นก็ตามหูได้ยินก็ตาม ทุกอย่างเราสัมผัสเราก็รู้ ทุกอย่างเหมือนกับ คนทั่วไปเหมือนกับพระอริยะทั้งหลาย แต่สิ่งที่ต่างกัน ก็คือ การรักษาจิตการอบรมจิต การสำรวมระวังจิต จิตนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเราพยายามรักษาและพยายามสังเกต เราจะได้รู้ว่า จิตของเราที่เราไม่รักษาที่เราไม่ค่อยจะรู้ตัว เป็นจิตที่เลื่อนลอย เป็นจิตที่ไม่มีประโยชน์ไม่มีผลงาน วันเวลาล่วงไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะระลึก ได้ว่าเรามีอะไรบ้าง แต่ถ้าหากว่าเราทำความดีมีสติตามรู้อยู่ ถึงแม้ว่า เราทำดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ส่วนในปัจจุบันนั้น ที่เรากำลังระลึกอยู่นั้น เราจะต้อง มีความเห็นอันหนึ่งว่าความดีนี้ควรทำ เพราะมันมีผลงาน ความไม่ดี เท่าที่เราได้ผ่านมา ได้ประสบมา ล้วนแต่ เป็นสิ่งที่ควรปล่อยวางควรทิ้ง ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า เป็นความจริง เราก็จะได้มีความเห็นตรงเห็นถูกต้อง ตามคำสอนพระพุทธเจ้า ความเห็น ตรงเห็นถูกต้อง เพิ่มปริมาณมากขึ้นมากขึ้น เราก็จะได้ละสิ่งที่ควรละ จากความเห็นที่ถูกต้องนั้น เราจะได้เจริญสิ่งที่เป็นกุศล ไปจิต ได้สัมผัสสัมพันธ์ในความสงบความสุข ในความชอบที่ตนกระทำมากขึ้นทุกที เราก็จะได้ หลักจิตหลักใจ เพราะเราเป็นคนกระทำเราเป็นผู้รักษาเราเป็นผู้ปฏิบัติ ผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำการปฏิบัติ เราก็เป็นผู้ทราบ <coughs> ความจริงข้อนี้ เราจะได้เห็น ทำคำสอนพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงแสดงไว้ เพื่อประโยชน์เพื่อกูลเพื่อความสุขแก่เราและสัตว์โลกทั้งหลาย ผู้ที่ ยินดีในการประพฤติปฏิบัติตามผู้ที่ พอใจในการปฏิบัติตาม ยิ่งเรา ทำตามพระพุทธเจ้าเท่าไหร่ยิ่งหลักฐานของ ทางจิตใจของเราก็ยิ่งมั่นคง ยิ่งเห็นประจักษ์ในใจของเรา เราจะเชื่อได้โดยความรู้สึกของเราเองที่เราปฏิบัติถูกต้อง ถึงแม้ใครจะไม่เทศไม่สอนไม่บอก เราก็ความรู้เป็นหลักเป็นฐานพยานในจิตใจแล้วเราจะต้อง สร้าง ความดีขึ้นมา ด้วยตนเอง จะไม่ลดละ